โอเคคนสวยเป็นไงบ้าง ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
เป็นไงบ้างแบบว่าทรงปากได้ถูกใจไหม
ได้เวอร์ค่ะ
ได้เวอร์ <laughs> สวยไหมตอนแรกคือแบบว่าปัญหาคือเวลาเข้ากล้องเนาะใช่ไหมที่เล่าให้พี่ฟัง
ใช่ค่ะ
ปากหายเยอะเกิน
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีปากแล้ว
<laughs> เออตอนนี้ปากมั่นใจมากขึ้นนะลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค น้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เลสเรนของเรานะคะ หวานมาก คือซื้อที่นี่ยังไงก็ได้ของแท้เนาะ ให้น้องดูแกะกล่องเองด้วยเนาะ โอเค ปื้มปื้มปิ่ม โอเค เดี๋ยวให้ที่ซูมปากน้องหวานหวาน ปากหวานหวานของน้องชัดๆนะคะ โอ้เป๊ะมาก ปังเวอร์ โอเค ขอบคุณมากนะคะ คนสวย เดี๋ยวมาเติมไขมันต่อเนาะ โอเคค่ะ ฝากอะไรเหมือนเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจเติมปากที่นี่ไหมลูก
มาเลยค่ะที่นี่คุณหมอมือเบามากแล้วก็เติมได้รูปทรงสวยมากค่ะแบบนี้เลย
อืม แบบนี้เลยนะ โอเค ขอบคุณค่ะ